ทีนี้เมื่อสักครู่นี่ที่ผมหยุดเนี่ยครับท่านประธาน ผมหยุดผมก็นั่งฟังแล้วก็ฟังท่านรองผู้นำฝ่ายแค้นอภิปรายตลอด ผมอยากจะหารือท่านประธานครับ และเรียนสอบถาม ท่านประธานช่วยยืนยันกับผมตรงนี้ก่อนได้ไหมครับว่านี่คือไม่ใช่ตัวจริงครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานรักผมจริงแล้วก็รักทุกคนในสภาโจ๊กอย่างนี้ท่านประธานต้องยืนยันว่านี่ไม่ใช่ของจริงครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สองผมอยากจะตัดพ้อต่อว่าทำไมท่านประธานไม่บอกผมก่อนผมมาถึงล่ะครับ ว่าจะมีหน้าเหมือนมาอีกครับ ตรงนี้มันประกอบการพิจารณานะครับท่านประธาน มาทีแรกผมไม่เจอท่านนายกรัฐมนตรีผมเห็นแต่พ่อใหญ่ผมพอทุเลาแล้วเพราะเห็นนะบอกมาออกบ่อย นี่ท่านประธานไปเอาฝ่ายแค้นมาอีกสอง แล้วท่านประธานดูนะครับแค่นั่งเฉยๆไม่เท่าไหร่นะครับท่านประธานครับ พอพูดเนี่ยมันยิ่งคล้ายเข้าคล้ายเข้าคล้ายเข้า
เพราะว่าท่านอยู่ใกล้ผมท่านน่าจะดูได้ละเอียดมากกว่าผมนะ
เพราะผมดูรายละเอียดแล้วผมถึงบอกว่าผมไม่สบายใจครับท่านประธาน ผมว่าทีหลังเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านประธานครับท่านประธานนี่ช่วยบอกรายชื่อมาให้ชัด ว่าใครจะเป็นคนมาอภิปราย ว่าใครจะเป็นคนประท้วงใครจะเป็นคนนั่งเฉยๆและใครจะเป็นคนหน้าเหมือนและที่สำคัญใครจะเป็นจำเลยที่หนึ่งครับ ระบุให้ชัดเจนนะครับท่านประธานครับผมจะได้สบายใจครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับผมคงไม่ไปยืนยันแทนใครว่าใครหน้าเหมือนใครนะจะให้คนที่ว่าหน้าเหมือนเนี่ยยืนยันเองก็แล้วกันนะ และต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับบริษัทบัวทอง Property จำกัดผู้บริหารงานขายโครงการบ้านจัดสรรแบบครบวงจรมั่นใจในคุณภาพและราคามีให้เลือกมากกว่า50โครงการคุณภาพ อิทโปรดักชั่นครับความบันเทิงที่คุณสัมผัสได้ในรูปแบบของ VCD และ DVD ขณะเดียวกันครับเรามีของติดไม้ติดมือครับมิตซูชิต้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเลือกความคุ้มค่าเลือกมิตซูชิต้าครับ ท่านพ่อใหญ่ครับ ผมทราบว่าตอนนี้ท่านเองก็กำลังเคลียร์ปัญหากลุ่มต่างๆครับในสภาเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยด้วยตั้งแต่กลุ่มแม่อุ้ยจันทิพย์กลุ่มน้องฮีกลุ่มกุหลาบขาว ซึ่งท่านได้รับการมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อช่วยทางสภาเราด้วยนะครับ เราอาจจะต้องให้มีผู้อภิปรายที่น้อยลงท่านเคลียร์แล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ฟังดูแล้วก็ทุกคนก็มี รายละเอียดแต่ละคนที่ ได้บอกมา วันนี้รู้สึกว่าจะร้อนไปสักนิดที่ในสภา เพราะเนื่องจากว่าเห็นมีม้าพระอาทิตย์เข้ามาด้วย นี่ก็เริ่มร้อนเข้าไปแล้ว และแถมยังจะมาร้อนนี่มิตซูชิต้านี่หม้อหุงข้าวร้อนนี่เข้าไปแล้ว แล้วโอกาวาน่ะไปอยู่ข้างหลังพ่อเนี่ย พ่อร้อนข้างหน้าแล้วไปเย็นข้างหลังมันจะหายร้อนเลย
แล้วกลุ่มกุหลาบขาวกลุ่มน้องฮีเป็นไงครับตอนนี้
อันนี้ก็ดีต่างคนก็ดีกุหลาบขาวก็หอมดีไม่มีอะไร ตามที่พ่อได้ฟังการอภิปรายจากท่าน รองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นเกี่ยวกับเรื่องทหาร ที่ว่ามอเตอร์เวย์จำเป็นจะต้องใช้ทหารไปนับจำนวนรถแต่ละคันอันนี้ไม่ใช่ตรงประเด็นโดยเฉพาะ ทหารมีส่วนช่วยพี่น้องประชาชนมากมาย เพราะรถแต่ละคันที่วิ่งในสายมอเตอร์เวย์เนี่ยมีทั้งรถเก่าแล้วก็รถใหม่ จำเป็นจะต้องมีทหารช่วยประคับประคองในยามที่รถเกิดเสีย บางคันถึงขั้นเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด บางคันเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย บางคันหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย แล้วก็ไดไม่จ่ายสตาร์ทพัง โอเคคำหลังผิดขอโทษ
เพิ่งทราบว่าพ่อใหญ่ก็เคยเป็นเจ้าของอู่รถมาก่อนนะ คุณหมอต้อม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านมีเรื่องจะชี้แจงไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่ปัญหาการดูดไขมันอะไรต่างๆนะครับที่ถูกพาดพิงไปถึงบ้างเนี่ย ถ้าจะใช้เวลาสั้นๆตรงนี้ก็ได้นะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะ30 บาทรักษาทุกโรคก็จริงค่ะตรงนี้ขอเน้นไว้ด้วยนะคะว่า ดูดไขมันนี่ไม่เกี่ยวกับ30 บาทนะคะ30 บาทของเราเนี่ย จะเน้นเฉพาะ การรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ ตอนนี้เราคิดใหม่ทำใหม่แล้วค่ะเป็น30จะกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะวันละ30 ตัวค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ท่านไปออกกำลังกายที่ท้องสนามหลวงดูท่านหุ่นดีขึ้นนะครับ ท่านณัฐวุฒิครับประธานกรรมาธิการฝ่ายแค้น
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อประธานกรรมาธิการฝ่ายแค้นครับท่านประธาน ท่านประธานก็รู้จักผมผมก็รู้จักประธานและเราทุกคนที่นี่สนิทกันครับท่านประธานครับ
อันนี้ทราบตั้งแต่ช่วงแรกแล้วล่ะครับ
ผมต้องย้ำทุกช่วงครับเพราะว่าบอกเรารักกันทั้งหมดนะครับท่านประธานครับ ทีนี้ผมเรียนท่านประธานว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขนี่ท่านมา แล้วท่านมาแล้วนี่ผมก็ไม่ทราบมาก่อนว่าท่านจะมา พอมาแล้วนี่ก็นั่งตรงกัน ระหว่างที่คนอื่นเนี่ยอภิปรายเนี่ยผมก็มองท่านท่านก็มองผมเราก็สบตากัน ผมอยากเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับว่า30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย รวมโรครักแรกพบด้วยไหมครับท่านประธานครับ คือเรื่องนี้เนี่ย ที่ผมถามเนี่ย ไม่ได้ถามเพื่อตัวเองนะครับท่านประธานครับ
ท่านถามเพื่อใครครับ
แต่ว่ารองหัวหน้าพรรคผมหวัดลงคอครับ ถามไม่ได้ ก็เลยนั่งเอามือสะกิดผมอยู่นั่นแหละน้องถามเลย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  ผมก็เลยต้องลุกขึ้นถามครับท่านประธานครับ แต่พอถามแล้วเนี่ยท่านประธานจะตอบยังไงก็สุดแท้แต่นะครับท่านรัฐมนตรีจะตอบยังไงก็สุดแท้แต่ เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่นี่ไม่มีใครอยากทราบนอกจากท่านรองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นผมเลยครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีอาจจะไม่ตอบครับแต่ว่าผมจะให้ท่านเกิน30 บาทครับจะไปให้ไปดูดไขมันนะฮะ ท่าน เดี๋ยวให้ท่านพ่อเติ้งก่อนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะเรียนไปยังหมอต้อมในยุคที่ท่านเป็น อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้นะครับยุคคลินิกท่านในช่วงนี้มีโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถมครับอย่างคลินิกหมอก็ดูดไขมันลดความอ้วน แถมยาให้คนไข้แล้วก็จนเกินขนาดจนตาย ส่วนคลินิกหมอฉีดยาคุมมีคนไข้แถมตรวจภายในแล้วก็มีการแถมกอดจูบอีกต่างหากครับท่านประธานครับ ในไม่ทราบว่าโปรโมชั่นเยอะเหลือเกินครับในยุคคลินิกของท่านเนี่ยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณพ่อเติ้งนะท่านประดิษฐ์เรื่องเดียวกันนะครับ
เรื่องเดียวกันเลยครับท่านประธานครับ ผมค่อนข้างจะเห็นใจนะครับหมอต้อมนะครับซึ่งวันนี้มาเข้าสภาวันแรกก็ถือเกิดถูกการแทะโลมจากฝ่ายแค้นของพวกกระผม หมอต้อมครับสบายใจได้ครับ ความเหมาะสมของหมอต้อมครับไม่มีใครเท่ากับผมครับเพราะหมอต้อมต้องคู่กับหมอตีครับท่านประธานครับ
เอาละครับเห็นว่าช่วงนี้พูดกันเรื่องหมอนะครับผมก็ ขอเรียนให้ทราบว่า ยาลดไข้บีรามอน ยาลดไข้บีรามอนมีโครงการมอบยาให้กับโรงเรียนที่ยากจนที่ขาดแคลนนะครับหากโรงเรียนใดมีความประสงค์จะขอรับยาให้ส่งชื่อโรงเรียนเข้ามาในรายการตามที่อยู่ข้างล่างนี้โดยคุณสุเมธศิริวัฒน์เวชกุลเป็นผู้มอบยาลดไข้บีรามอนให้กับทุกโรงเรียนที่ยากจนที่แจ้งเข้ามานะครับ เรื่องเกี่ยวกับหมอนะครับ ท่านณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมณัฐวุฒิ สายเกลือประธานกรรมาธิการฝ่ายแค้นครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานก็รู้จักผมผมก็รู้จักท่านประธานทุกคนที่นี่สนิทกันครับท่านประธาน
รู้จัก3 รอบแล้วครับ
ผมต้องสนิทกันทุกรอบครับท่านประธานเรารักกันทุกคนแหละครับท่านประธาน ผมอยากจะหารือท่านประธานว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านประธานไม่ให้ผมพูดประเด็นนี้เนี่ยผมขออนุญาตย้ายพรรคย้ายข้างครับ
เชิญเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาย้ายครับ
เพราะว่าท่านรองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นเนี่ยพอเห็นผมถามให้คำหนึ่งเอาใหญ่นะครับท่านประธาน
มันนั่งอยู่ตรงนั้นยังไงครับเนี่ย ท่านว่าเรื่องท่านเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับโอเคแล้วครับผมถอนคำพูดครับ ท่านรองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ท่านโทษท่านนั่งจับใหญ่อยู่นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมหมายถึงว่าท่านจับแต่เรื่องใหญ่ๆขึ้นไปอภิปรายทั้งนั้นนะครับท่านประธานด้วยความเคารพครับ แต่นี่ไปกันใหญ่แล้วครับ พอผมถามเรื่องหมอต้อมให้เนี่ย รองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นเอาหัวเข่ามาสะกิดหัวเข่าผมอีกครับ ว่าถามหมอต้อมแล้วนี่อยากให้คุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยเสื้อขาวที่นั่งอยู่ริมสุดเนี่ย ท่านประธานครับ เรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยได้ไหมครับ ว่ารองหัวหน้าพรรคผมนี่ต้องการเบอร์โทรครับท่านประธานครับเบอร์โทรครับ
ท่านณัฐวุฒิครับ
มันมีสายด่วนมันมีอะไรไหมครับท่านประธาน
ท่านณัฐวุฒิ
เรื่องคอรัปชันนี่หยุดไว้ก่อนเถอะครับ
ท่านณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานครับ ผมอดกลั้นมานานแล้วครับท่านประธาน